แล้วจะขนไปไหนกันเนี่ย เดี๋ยวถามก่อนเอาไปไหน
มาดู
เอา เอาไปไหนเนี่ย
ไปบ้าน
โอ้
เดี๋ยวพี่จะกลัวไป
เอา เก็บเอาสิ ว้าย <laughs> โอเค กรี๊ดไปเลย
ฉันจะไม่เอาออกไม่ได้ฉันก็เอาไม่ได้แล้ว
เอาแว่นตาไป
ทำไมเที่ยวไปบ้าน
โอ้ยเอาไปบ้าน
หัว มด มด มด
อะไร
แต่ มามาให้มามาไม่ลงไปอ่ะ ให้มาม่า ให้มาม่าไม่ลงไป
ไหวไหมน่ะ
ใช่
ไหวไหมน่ะ
ใช่เริ่มไหวแล้ว
ฮะ
เริ่มไหวแล้ว
ไหวอยู่ใช่ไหม
ไหว แต่มือน้อย
จะ